เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมกล่องรับสัญญาณดาวเทียมตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม ยี่ห้อ PSI นะ ยี่ห้อ PSI รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไรนะ เอารุ่นก็อยู่ข้างหน้านี่นี่นี่นะ รุ่นเนี่ยรุ่น รุ่น เอส สอง ดิจิตอลนะ นี่รุ่นนี้รุ่น เอส สอง นี่นะ เอส สอง เอส สอง ข้างหลังมีอะไร ข้างหลังไม่มีอะไรนะ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ โอเคนะ รุ่น เอส สอง นะ รุ่น เอส สอง อาการเจ้าของบอกว่าดูอยู่ดีๆมันก็ดับปุ๊บไปเลยเขาบอกนะ ดูดูอยู่มันก็ดับไปเลยนะ ไฟก็ไม่โชว์เนี่ย ไฟที่หน้าปัดนี่มันก็ไม่โชว์นะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเซนะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะต่อ อันนี้เป็นหม้อแปลงนะ อันนี้เป็นหม้อแปลงของ PSI เขาเลยนะ เดี๋ยวเราก็ต่อไฟก่อนนะ ต่อไฟก่อน ป้อนไฟเข้าไปนะ ไฟสิบสองโวลต์นะ เสียบเข้าไปตรงนี้นี่นะ เสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบไปปึ๊บ ไฟ ดี ซี นะ สิบสองโวลต์นะ เนี่ย เนี่ย สิบสองโวลต์นะ เป็นไฟ ดี ซี นะ เอาเสียบปลั๊ก อ้าว เสียบปลั๊กแล้ว เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้ว ดูสิ อ่าไฟไม่โชว์เลยนะนี่นะเห็นไหม นะ ไม่มีไฟโชว์เลยเนี่ยไฟไม่แสดงเลยนะไฟไม่แสดงเลย ไม่มีไฟเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะ ปิดสวิตช์ก่อนนะอย่าเล่นกับไฟนะมองไม่เห็นนะอันตรายอันตราย อืมนะดึงปลั๊กออกก่อนอืมนะปลอดภัยไว้ก่อนนะปลอดภัยไว้ก่อน โอเค เอาละนะ เรามาดูกันสินะไฟไม่โชว์นะ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะโอเคนะเรามาดูซิว่าสาเหตุที่ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดเนี่ย ปัญหามันอยู่ที่ กล่องรับสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะกล่องรับสัญญาณดาวเทียมหรือว่าปัญหามันอยู่ที่ หม้อแปลงอะแดปเตอร์ นะอยู่ที่อันไหน ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเรามาเช็ค อ่าหม้อแปลงก่อนนะก่อนอื่นเรามาเช็คไอ้อะแดปเตอร์ก่อนนะสิบสองโวลต์เนี่ยนะ ก่อนที่เราจะมารื้อ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยนะให้เรามาเช็ค ให้เรามาเช็คอ่าอะแดปเตอร์นี้ก่อนว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะ วิธีเช็ควิธีเช็คอ่ะอันนี้เป็นของ PSI เขาเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย หม้อแปลงอันนี้เป็นของ PSI เขาเลยนะสิบสองโวลต์นะเนี่ยรู้ได้ไงนี่เราก็ดูจากตรงนี้เนี่ย เนี่ยดูจากตรงนี้นะ ดูจากตรงนี้ นะสิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์เนี่ยนะดูจากตรงนี้นะสิบสองโวลต์ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามีปัญหาหรือเปล่านะวิธีเช็ควิธีเช็ค วิธีเช็คเดี๋ยวเราก็จะตั้งมิเตอร์ไปที่ห้าสิบ ห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะเนี่ย นะ ตั้งมิเตอร์ไปที่ห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะเพราะ หม้อแปลงอันนี้เขาสิบสองโวลต์ ดี ซี นะสิบสองโวลต์ ดี ซี แล้วก็ตั้งมิเตอร์ให้สูงกว่าสิบสองนะคือห้าสิบนะมิเตอร์อันนี้นะเราตั้งไปที่ห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะ ห้าสิบโวลต์ ดี ซี โอเคนะแล้วเราก็เสียบปลั๊กอ่ะเสียบปลั๊ก นะเราจะทดสอบซิว่าไฟเข้าไหมนะเอาเสียบปลั๊กอืมเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์ เอาอ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะ ในรูกลางเนี่ยนะ แหย่เข้าไปอ่านะแหย่เข้าไปในรูกลางแล้วก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์สีดำเนี่ยนะ นะแตะจิ้มไปที่เนี่ยไอ้โลหะขาวๆข้างๆแจ็คเสียบเนี่ยนะแตะไปนะแตะไปแล้วดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะดูเข็มมิเตอร์ที่นะ ปึ๊บ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะเห็นไหม เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะไม่กระดิกเลยนะเนี่ยเนี่ยนะ ไม่กระดิกเลยไม่กระดิกเลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองสลับสิสลับเอาสีดำมาแหย่รูกลางมั่งอ่ะเนี่ย นะเอาสีดำมาแหย่รูกลางแจ็คเสียบมั่งเนี่ยรูเสียบปึ๊บนะ แล้วก็เอาสีแดงเนี่ยนะ เอาสีแดงเนี่ยไปแตะที่ด้านข้างเนี่ยแจ็คเสียบสีขาวเนี่ยนะแตะที่แล้วดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะโชว์ ไม่ขึ้นเห็นไหม ไม่ขึ้นเหมือนกันเนี่ย นะ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะเข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะโอเคนะเดี๋ยวถอดปลั๊กนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะอันตรายนะอย่าเล่นกับไฟใช่นะ <laughs> มองไม่เห็น นะเอาปิดสวิตช์ เอาถอดปลั๊กก่อน อ่ะนะอึ๊บเอาละนะออกมาแล้วออกมาแล้วนะต่อไป เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้เบิกอะไรตัวใหม่มาแล้วนะ เป็นอะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์ นี่ตัวใหม่อยู่นี่นี่นี่ตัวใหม่อยู่นี่นะ สิบสองโวลต์นะ นะเวลาเราไปซื้อนะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยนะเราก็ดูโวลต์ให้มันตรงกันนะ นะสิบสองโวลต์นะสิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์นะเราก็ดูจากตรงเนี้ยเขาจะมีบอกเนี่ย นะชัดไหมเนี่ยนะเห็นไหม เบอร์เดียวกันนะซื้อให้มันตรงรุ่นนะเนี่ยสิบสองโวลต์เห็นไหม เนี่ยนะเวลาไปซื้อนะเราก็ซื้อให้ตรงกับของเดิมเขานะของเดิมเขาสิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์เห็นไหม สิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์นะ แล้วเราก็ดูขั้วด้วยนะเนี่ยขั้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้างในเป็นบวกนะข้างในเป็นขั้วบวกข้างนอกเป็นขั้วลบ อย่าสลับขั้วกันนะอย่าสลับขั้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ เนี่ยข้างในจะเป็นขั้วบวกนะข้างในรูเนี่ยจะเป็นขั้วบวกส่วนข้างนอกเนี่ยจะเป็นขั้วลบเนี่ยขาวๆยาวๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยนะจะเป็นขั้วลบนะข้างในเป็นขั้วบวก เวลาซื้อดูด้วยนะให้มันตรงรุ่นกัน นะ นะเนี่ยเวลาซื้อนะให้ขั้วมันตรงกันด้วยนะต้องต้องสังเกตนะจะได้ไม่ผิดนะถ้าสลับขั้วกันมันก็ช็อตนะใช้ไม่ได้นะ เวลาไปซื้อต้องสังเกตด้วยนะเนี่ยสังเกตด้วยอย่าอย่าให้สลับขั้วกันนะโวลต์แอมป์นะโอเคอันนี้เบอร์เดิมกับเท่ากับของของเดิมเขาเลยนะเท่ากับของเดิมเขาเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปตินะว่าจะใช้ได้ไหมนะใช้ได้ไหม นะ ดูสิดูสิใช้ได้ไหม นะเราก็เสียบเลยนะเนี่ยนะ เสียบเข้าข้างหลังเลยอืมนะ เสียบแล้วโอเคเสียบเสียบปลั๊ก โอเคนะเอาเสียบปลั๊กเลยนะเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วดูสิ เอาไฟเข้าแล้วนี่เห็นไหม นะ เป็นสีฟ้าแล้วเนี่ย นี่นะไฟเข้าแล้วนะไฟเข้าแล้วไฟเข้าแล้วนะ นี่นะ โอเคนะไฟเข้าแล้วนะ นะกล่องรับสัญญาณ PSI นะก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วสาเหตุเกิดจากเตอร์นะนะใช้ไม่ได้นะเราก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้ว โอเคนะ ขอบคุณมากครับ
กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ